ถ้าถ้าหนีจากอุปทานได้ก็คือเบื่อเข้าใจแล้วแล้วก็เบื่อตรงนี้ถูกไหมฮะถูก
ถ้าถ้าหนีอุปทานได้ก็ดูรู้ได้ตัวเองเป็นปัจจตังครับคำว่าปัจจตังนี่ก็แปลว่ารู้ได้เฉพาะตน
ต้อง ที่ที่ ครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วไม่สามารถจะอธิบายให้คนอื่นได้เลยว่าเราไม่โกรธเราก็รู้ได้ตัวของเราเองนั่นเองถึงว่าปัจจตัง
ครับ
แล้วเราไม่โลภเราก็รู้ด้วยตัวของเราเองเราไม่หลง
ครับ
อะไรทั้งหมดในโลกใบนี้เราแค่อาศัยเราก็เป็นปัจจตังไปบอกใครเขาก็ไม่เชื่อ จ้ะ
ครับผมครับ
แล้วเราก็ไม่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 อิจฉาไม่ริษยา แล้วก็ไม่
ครับ
ไม่ยินดียินร้ายกับของทั้งโลกแค่อาศัยแล้วเราก็ไม่หลงรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
การสัมผัสแล้วก็อารมณ์ของใจที่ที่ที่ไม่เป็นกลางที่เดี๋ยวก็เสวยสุขเดี๋ยวก็เสวยทุกข์เนี่ยเราไม่หลงอารมณ์พวกนี้แล้วอย่างนี้ต่างหากล่ะค่ะถึงจะเรียกว่าวางอุปทาน
ครับผม
แล้วก็วางความไม่แล้วก็ความไม่รู้ก็เลยกลายเป็นความรู้ท่านถึงเรียกว่าอวิชชา นี่พอวางมันแล้วมันเลยเปลี่ยนเป็นวิชาแค่นั้นเองมันนี่
ครับผม
พอวางเสร็จแล้วมันเปลี่ยนแค่แค่เอาคำว่าอะออกไปก็เหลือคำว่าวิชา
ครับผม
ชัดไหมภาษาถ้าเอาภาษาบาลีมาคุยด้วยเนี่ยมันก็จะมันก็ปนมาหน่อยก็จะได้ขาดสะบั้นถ้าไม่ปนมาเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไม่ลงใจอีก ตกลง
ครับผมครับ
ตกลงเข้าใจไหมท่านเรียกอวิชชาหนูก็คงเคยได้ยินใช่ไหมคำว่าอวิชชาทีนี้ถ้าเผื่อเรารู้แล้วมันเลยเป็นวิชา
เข้าใจ ครับ
ตราบใดที่ยังไม่รู้แจ้งรู้ชัดรู้จนวางนี่ยังเรียกอวิชชาอยู่นะ
ครับ
จ้ะแต่ถ้ารู้แล้ววางได้แล้วถึงจะเรียกวิชา
ครับผมครับ ทีเนี้ยก็คือเมื่อกี้ผมสงสัยตรงหนึ่งที่ยายบอกว่าถ้าถ้าผมฟังแล้วผมผมเข้าใจจริงๆใช่ไหมผมจะไม่เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมครับไอ้ตรงประโยคนั้นนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่
คือ ประโยคนั้นนี่ก็คือประโยคเอ่อถาม คือเหมือนกับ คือคืออันนั้นคือจะหลุดคือวางได้ใช่ไหมครับคือเข้าใจก็คือวางได้ถ้าถ้าสมมติฟังประโยคนั้นแล้วแล้ววางได้เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ ก็คือเหมือนกับว่า ก็ไอ้ที่เขาเรียกว่าละกิเลสได้ใช่ไหมครับ หรือเปล่า
ถูกถูกแล้วค่ะถูกถูกแล้ว
หรือว่ามันมัน ครับ
ถูกแล้วค่ะ
ครับ
เข้าใจแล้ววางได้มันก็เท่ากับเป็นผู้ละกิเลสแล้วแต่ละกี่ตัวล่ะมันขึ้นอย่างนี้ด้วยนะเพราะกิเลสมันมีหลายตัวหนูก็รู้นี่ว่ากิเลสมีหลายตัว
แต่ยัง ครับผม ครับ ครับผมครับ ครับ ครับผมเมื่อกี้ผมก็จะถามอยู่ว่า ถ้าถ้าฟังแล้วเข้าใจแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปนี่มันมันจะละไปกี่ตัวนะอยากอยากจะรู้นะครับ
จ้ะ
เหมือนกับละต้นถ้าถ้าถ้าฟังแล้วเข้าใจตัวในในจุดจุดนั้นนะใช่ไหมครับมันจะกิเลสจะตายตัวไหนบ้างอะประมาณนั้นอยากอยากจะอยากจะเข้าใจตรงนี้นิดนึงครับผมอาจจะแบบเหมือนกับ
ก็หนูละตัวไหนได้ก็ก็ตายเฉพาะตัวนั้นค่ะ เปลี่ยนเฉพาะตัวนั้น
อ๋อครับผมครับ
สมมติว่าหนูละตัวนี้ได้มันก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนั้นจะเปลี่ยนให้ทั้งหมดไม่ได้ค่ะ
ครับผม ครับผมครับ
จ้ะ
ครับเข้าใจอันนี้เข้าใจแล้วฮะก็คือเหมือนกับแล้วแต่คนแล้วแต่คนว่าพอฟังตรงนั้นเสร็จปุ๊บเหมือนกับตรงไหนละได้ตรงไหนที่เหมือนกับมันวางได้อุปทานตัวไหนวางได้ก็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 ละตัวนั้นได้ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ครับ ครับผมเพราะว่าในในเพราะว่าในในในอุปทานมันมีหลายตัวเหลือเกินแบบเหมือนกับรักโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม ครับ ครับ
ถูกแล้วลูก
เข้าใจแล้วฮะครับ
จ้ะ แล้วแล้วทีนี้ถ้าหนูเวลาฟังเทศมันจะมีคำนี้แบบนี้
ครับ
ตรัสรู้แจ้งป้างรู้ตัดละละกิเลสได้ ได้ได้ไม่ได้หมดที่หนูพูดเมื่อกี้ว่าหลุดเลยละได้เลยโล่งเลยหมดเลยไม่สิ้นเลยแม่หนูจะได้ยินแบบนี้ถูกไหม ส่วนมาก
ครับผมครับ
สิ้นไปเลยหายไปเลยหนูเข้าใจว่ามันมันรวมทีเดียวหมดเกลี้ยงหนูเข้าใจแบบนี้นะยายว่า ใช่ไหม็
ก บางบางบางคนอ่ะมันผมผมเข้าใจว่าบางคนก็เป็นอย่างนั้นบางคนก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับบางคนก็ต้องค่อยๆฆ่าไปทีละทีละตัวบางคนก็แบบเหมือนกับบุญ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 หนาจัดก็ทะลุหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า ถ้าถ้าถ้ากรณีนั้นมันจะต้องเป็นถึงขั้น ที่ที่หายไปได้ได้หมดเลยเนี่ย ต้อง เรียกว่าผู้ที่มีบารมีเก่าจนจนฆ่ากิเลสมามากแล้วเหมือนเหมือนที่หนูเคยถามว่าพระพรหมนั่นแหละจ้ะ
อ๋อครับผมครับ
ว่าเพราะท่านฆ่ากิเลสไว้หมดแล้วว่ามาเกิดใหม่ก็มาฆ่าอีกไม่มากมันเลยบรรลุเลย ต้องกรณีแบบนี้มันถึงจะบรรลุเลยดิล่ะ จ้ะ
ทีนี้ผมสงสัยว่าพระพรหมเนี่ยก็มีพระพรหมที่เหมือนกับประมาณว่าพอพระพรหมใช่ไหมฮะแล้วก็มาเกิดเป็นคนใช่ไหมครับใช่ไหมฮะแล้วก็เผอิญว่าบังเอิญมาเกิดตอนที่แบบไม่ไม่มีพระพุทธเจ้าพอดีเขาก็เหมือนกับสะสมกิเลสไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็กลับมาเป็นคนปกติอีก
จ้ะจ้ะ
มันก็มันก็มีแบบนี้ได้ถูกไหมฮะ ครับ
ก็นี่ไง นี่แหละคำถามนี้มีประโยชน์แล้วจะบอกให้ก็นี่แหละถึงบอกว่าถ้าไปเกิดเขาผู้ที่รู้แล้วท่านถึงไม่กล้าไปเกิดสวรรค์ทุกชั้นไม่กล้าไปเกิดก็เพราะว่ามันไปเกิดอยู่นานพอกลับลงมาทีพระศาสนาหมดแล้วไม่มีใครสอนแล้วก็ต้องมาเป็นมนุษย์
ครับ
เราพอเป็นมนุษย์แล้วก็หมดอายุก็กลับไปเกิดสวรรค์เหมือนเดิมรอจนกว่าจะมีพุทธเจ้ามาสอนเพราะท่านจะไม่รู้เองได้รู้เองไม่ได้ไม่มีใครรู้เองได้
ครับ ครับผม
แต่ผู้ที่รู้เองได้ต้องปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเดียวถึงจะรู้เองได้
ครับผมครับ
ค่ะผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้านั่นแหละถึงจะมารู้เองตรัสรู้เองไม่มีครูสอน แต่ขนาดเดียวที่จะมามาเกิดใหม่เพื่อจะลดเพื่อจะเข้านิพพานเนี่ย ถ้าไม่ทันพระศาสนาไม่มีศาสนาศาสนาหมดก็ต้องเกิดแก่เก็บตายรอจนกว่าจะมีพระศาสนาเกิดขึ้นท่านถึงได้บอกว่าถ้ารู้แล้วท่านไม่ปรารถนา สวรรค์ชั้นไหนชั้นไหนก็ไม่ปรารถนาเลยค่ะไม่ปรารถนาเลยค่ะท่านกลัวว่าขึ้นไปอยู่ลงมาอีกทีพระศาสนาหมดแล้วนะนะ
ครับผม ครับผมครับ
ชัดไหมเข้าใจไหม
แค่สงสัยนะฮะถ้าคนที่เคยแบบหวังจะเป็นพระพุทธเจ้านี่หลุดไปเป็นผมมีมีบ้างไหมหรือเปล่าหรือไม่ไม่น่าจะมีหรือไม่มีเลยไม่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 มีอะครับแค่แค่
ถ้าถ้าปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะ
ครับผมครับมีหลุดไปเป็นพรหมก่อนไหมเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้า ถ้าพุทธทำนายแล้วหลุดไม่ได้จะต้องเป็นพุทธเจ้าอย่างเดียว ถ้าโดนทำนายอ่ะ ใช่ป่ะถ้าโดนพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นพุทธทำนายแล้วว่าเธอจะได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้นะในยุคนั้นยุคนี้บอกชื่อไว้เสร็จถ้าทำนายแบบนี้แล้ว ผู้นั้นจะไม่มีสิทธิ์ไปเกิดเป็นอะไรเลยต้องจะจะต้องมาเกิดเป็นพุทธเจ้าอย่างเดียวหมดสิทธิ์ เพราะเขาเรียกว่าได้ได้ถูก ถูกพุทธทำนายแล้วไหม คำว่าพุทธทำนายคือพระเจ้าทำนายแล้วแต่พระเจ้าองค์ก่อนนะ
เออ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
พอพอทำนายแล้วอย่างทำนายพระพุทธเจ้าเราเนี่ย พระพระพระทีมังกรพระพุทธเจ้าทีมังกรทำนายว่าว่าพระเจ้าเราเนี่ยจะได้เกิดเป็นพระเจ้าแล้วก็เกิดชื่อพระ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 โสมณโคดม อ่า
ครับ
ในในในโลกแล้วทีนี้
ครับ
แล้วทีนี้ท่านท่านก็เป็นสุเมธดาบส นะ
ครับ
ทีนี้ตอนที่ทำนายท่านเป็นแค่สุเมธดาบสเป็นดาบสเฉยๆ ทีนี้พอทำนายแล้วปุ๊บ
ครับ
ท่านอยากเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วท่านก็ต้องสั่งสมเป็นเป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์จนกว่าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระพระปัญโสมณโคดมถึงจะสิ้นสุด เพราะว่าได้ถูกทำนายแล้วถ้าไม่ถูกทำนายเปลี่ยนได้ที่หนูพูดเมื่อกี้นะคะ
ครับผมครับ
พระพุทธเจ้าทำนายแล้วเปลี่ยนไม่ได้
ครับเอ่อพูดถึงพอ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 ถูกทำนายแล้วก็ต้องเป็นคนหรือว่าต้องเป็นสัตว์
และ เป็นเป็นไม่ใช่เป็นสัตว์ค่ะเป็นมนุษย์นี่แหละเป็นสัตว์ก็เป็นเป็นมนุษย์ก็เป็นแต่แต่ก็เป็นพระโพธิสัตว์
อย่างนี้นะเป็น
เกิดเป็นสัตว์ก็เป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
สัตว์เหมือนกันก็เหมือนพระเจ้าเราเคยเกิดเป็นโพธิสัตว์มัดประดุกพระโพธิสัตว์กวางเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ท่านก็เคยเป็นเป็นสัตว์แต่เป็นโพธิสัตว์แต่ส่วนมากจะเป็นจ่าฝูง จะเป็นหัวหน้าถ้าเป็นสัตว์จะเป็นหัวหน้า จ้ะ
อืม
พระโพธิสัตว์นี่แหละ
แค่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  ครับแล้วแบบนี้ผมแค่ถามเล่นๆนะแบบนี้ถ้าสมมติเหมือนกับไปยกยกตัวอย่างว่าผมยังเป็นเป็นเป็นคนล่าสัตว์ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะล่านู่นล่านี่อย่างเงี้ยไปไปล่าจ่าฝูงนี่ไปไปโดนไปโดนเหมือนกับจ่าฝูงไปไปไปโดนแบบสัตว์ที่เป็นโพธิสัตว์ขึ้นมานี่บาปหนักกว่าสัตว์ปกติไหมนะ
อ๋อ
ครับ
ก็ก็ใช่อะสิก็คงจะใช่แล้วแต่มันก็คง ก็ถึงได้ว่าไม่ให้ฆ่าสัตว์มันเกิดเกิดไปเจอเจอเจอสัตว์ตุ๊ที่เป็นพระโพธิสัตว์ซวยเลยใช่ไหม
มันจะความ
<laughs> ก็ถูกอยู่
ไม่ผมผมพอดีว่ามันมันไปโยงพอดีอยู่ข้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพอดีเหมือนกับไปโยงกับเรื่องเอ่อวัววัววัวเจ้าแม่กวนอิมฮะที่เหมือนกับพ่อเขาไปเกิดเป็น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 วัวใช่ไหมแล้วห้ามกินวัวอะไรเงี้ยผมก็เลยนึกนึกขึ้นได้อะไรเงี้ยครับครับ
จ้าจ้าใช่ใช่ค่ะตก
ครับ ครับ
ตกตกลงถ้าหนูถามอย่างนั้นก็ก็ก็ใช่อยู่เพราะว่าแต่ว่าส่วนมากท่านจะแคล้วคลาดดิล่ะ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนหรอกก็เออแล้วแถมเป็นผู้เสียสละด้วย
ครับ
ถ้าเป็นจ่าฝูงจะเสียสละให้ให้ลูกน้องไปทางนี้ทางนี้ท่านจะล่อล่อนายพรานไว้ไม่ให้นายพรานฆ่าพวกแกพวกแกต้องรอดแต่ท่านน่ะยอมเอาชีวิตเข้าเสี่ยง
ครับ
จะเป็นผู้เสียสละดิพระโพธิสัตว์จะเสียสละทุกชาติ
ครับ ครับผมครับ
ใช่เสียทุกสัตว์ทุกชาติ
เห็นผม ผมผมเคยได้ยินคนพูดบอกว่าก็ก็คือมีมีมีก็คือผมผมฟังมานั่นแหละใช่ไหมครับเขาบอกว่าโพธิสัตว์เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนเนี่ยถ้าตอนที่เก็บบารมีเนี่ยชีวิตก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกไม่ค่อยได้อยู่สุขสบายเท่าไหร่ก็ขึ้นวัดอยู่กุฏินั่งสวดมนต์นั่งภาวนาไปเรื่อยๆแค่แค่นั้นนะครับถ้าเป็นพระนะครับผมจริงจริงหรือเปล่านะเหมือนกับไม่ค่อยได้ใช้บุญตัวเองเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
พระโพธิสัตว์นี้จะปฏิบัติยังไงยังไงก็ไม่ก็ไม่ให้ปัญญาออกจากอ่าเอ่อที่เหนือจาก จากพระโสดาให้ให้ไปถึงพระโสดาไม่ได้
ครับ
ต้องรู้รู้แค่เอ่อรู้ฉลาดฉลาดบารมีก็เยอะๆนี่แหละจ้ะแต่ว่า สร้างสมบารมีเข้าถึงถึงพระโสดานี่ไม่ได้ จะอยู่แค่นอกพระโสดา ถ้าเข้าสู่พระโสดาก็เป็นเป็นพระเจ้าไม่ได้สิเพราะว่าพระโสดาแล้วก็อีกเจ็ดชาติก็ก็พระอรหันต์แล้วอ่ะ เป็นเข้าเข้านิพพานแล้วเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เป็นพระโสดาได้เลย
ครับ ครับผมครับ
จ้ะ
ปัญญาพระโสดานี่ ติดตรงไหนเหมือนกับไปติดอยู่ตรงไหนนะฮะ
ไปไปติด
พอพอ เหมือนกับก่อนก่อนจะเป็นพระโสดาเนี่ยปัญปัญญาไปติดอยู่ช่วงไหนนะเหมือนกับช่วงช่วงช่วงแบบพิจารพิจารณาเรื่องเรื่องตรงตรงไหนนะครับ แค่แค่อันอันนี้อันนี้อยากจะ
ก็
ก็
ก็ก็ก็เป็นด้วยธรรมชาติเองประทานโทษนะหนู รู้ไหม สมเด็จพุทธจารย์โตนี่แหละ บารมีล้นฟ้า ท่านปรารถนาเป็น
ครับอันนี้เข้าใจครับผมครับ
ก็นี่แหละบารมีเท่านี้แหละค่ะเท่าพระสัจจารย์โตนี่แหละจ้ะ
ครับผมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เออมีหลายองค์ท่านปรารถนาพุทธภูมิแต่ยายก็ ยายผุดหลุดปากบอกหนูแล้วเพราะว่ายายก็ศึกษาก็หลวงพ่อจรัญอีกองค์หนึ่งเนี่ยค่ะ อ่าก็รู้เยอะสอนเยอะสอนธรรมะที่สอนอะไรหมดเนอะอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สอนให้ถึงนิพพาน เพราะพระองค์ท่านไม่ไม่เอานิพพานเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านต้องการ
ครับ
ท่านต้องการมากกว่านิพพาน ท่านต้องการเป็นพระพุทธเจ้านู่น
ครับผม
จ้ะท่านท่านต้องการมาตรัสรู้เป็นพระเจ้าก่อนท่านก็ถ้าเอานิพพานก็ไม่ได้เป็นพุทธเจ้า แล้วถ้าเอาพระโสดาก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
ครับผมเข้าใจครับครับ
เข้าใจใช่ไหมว่าไม่มีสิทธิ์เป็นพระโสดาเลยพระโพธิสัตว์ไม่มีสิทธิ์เป็นพระโสดา
ผม ครับครับ ครับผมครับ
จ้ะเพราะนั้นจะเข้าสู่พระโพธิสัตว์ไม่ได้
เข้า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 ใจ ครับผมครับ
นะ พระโพธิสัตว์ก็ต้องต้องเป็นจนกว่าจะเอ่อ กี่อสงไขยอ่ะ ว่าให้มาบำเพ็ญสร้างบารมี สมมติว่าแปดอสงไขยก็ต้องให้ครบแปดอสงไขยหมุนเกิดอยู่นั่นแหละเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละจนกว่าจะแปดอสงไขยถึงจะมีสิทธิ์
ครับ ครับผม
ถูกไหม
แต่ผมผมผมก็สงสัยนิดนึงนะตรงตรงพระโพธิสัตว์เนี่ยก็คือถ้าสมมติเหมือนกับอย่างเช่นว่าโดนทำนายแล้วใช่ไหมฮะชาติชาติแรกก็คือเหมือนกับประมาณว่าก็ก็มีบารมีเรื่องนี้ภาคชาติชาติสองก็มีบารมีเรื่องนี้เสริมขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าครับเดี๋ยวประมาณเป็นเหมือนกับ มีบุญขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อเกิดแต่
ยกตัวอย่างเช่นก็คือเป็นคนตอนแรกก็เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วตอนหลังก็ฉลาดขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแบบนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
แบบ ครับ
เออเออ
หรือว่าเหมือนกับจะจะลุ่งจะลุ่งลุ่งดอนดอนเหมือนกับคนปกตินะเหมือนกับวันชาติชาตินี้เดี๋ยวฉลาดมากชาตินี้เดี๋ยวฉลาดน้อยอะไรเงี้ยครับผมเหมือนกับ อะไรอย่างนั้นนะครับครับ
อ่า
ครับ
หนูเข้าใจคำว่าสร้างบารมีไหมคือว่าเขาไม่ให้ความฉลาดของท่านก็ฉลาดอยู่ในฐานะมาช่วยคนไงแก้ไขปัญหาปัญหานั้นปัญหานี้ได้แต่ช่วยคนได้ก็มาสร้างบารมีช่วยมนุษย์นี่แหละ
ครับ ครับ
ช่วยสัตว์โลกนี่แหละคำว่าคำว่ามาสร้างบารมีเกิดแต่ละชาติสร้างทำแต่ความดีไง
ผมครับ ครับ
เขาเอา
คือเหมือนกับผมสงสัยตรงที่แบบ
ก็เหมือนพระเตมาเตเมใบไงพระเตเมใบแล้วพระมหาพระมหาชนกเงี้ยค่ะ
ครับ
เออแล้วก็พระอะไรนั่นน่ะพระพระสุวรรณสามพระพระอะไรสุกุมารพระมโหสถอย่างนี้นะเออ
ครับครับผมครับ
จ้ะนั่นก็พระโพธิสัตว์อยู่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เลยค่ะ
ครับผม
แต่ปัญญาเป็นเลิศไหมล่ะพระมโหสถเนี่ยตอบอะไรได้หมดแก้ปัญหาอะไรได้หมดจ้ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจิตใจท่านยังไม่ยังไม่บรรลุธรรมถ้าบรรลุธรรม มีศีลมีศีล ห้าเต็มเต็มไม่มีไม่ด่างไม่พ้อยเนี่ยก็ก็จะก็จะเป็นพระโสดา จ้ะ
ครับผมครับ
สังเกตนี้ไหมสังเกตหลวงปู่อะไรไหมก็ยายก็จำไม่ได้ท่านสังเกตโตนี่แหละมั้งพายเรือไปแล้วพอดียังไม่ได้ฉันเพล จ้ะยังไม่ฉันเพลมันเลยไปแล้วมาถามเด็กเด็กบอกว่ามันเพลตั้งนานแล้วครับ ท่านบอกเหรอตอนมันเพลมันอยู่ตรงไหนที่เราขับเรือมาเนี่ยท่านบอกมันตรงโค้งงั้นมึงขับเรือกลับไปที่โค้งเดี๋ยวนี้ขับไปที่ <laughs> ขับเรือไปที่โค้งไปตรงนั้นพอถึงตรงนั้นท่านก็นั่งฉันเลยนั่นเห็นไหมท่านทำท่านทำให้ศีลด่างไหมอ่ะก็ต้องทำให้ศีลด่างไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเป็นพระโสดา ถ้าศีลด่างเป็นพระโสดาเลยนะบอกก่อนนะ อืมตอนนี้ท่านก็ต้องให้ศีลมันด่างกูกูจะกูจะกลับมาฉันน่ะตรงนี้กูให้ให้รู้ตรงๆต่อข้อวัดข้อเว้นเฉยๆแต่ศีลกูด่างแล้วแต่ท่านก็ท่านก็ไม่ผิดเพราะท่านเป็นพระโสดา
แล้ว
เออ
เอ่อผมถามถามถามนิดนึงนะครับยายแล้วแล้วเอ่อไปไปเขาเป็นพระโสดาแต่แต่แต่ศีลด่างอะหรือว่าหรือว่าเขาขับไปเพื่อจะฉันศีลก็เลยไม่ด่างอะศีลศีลศีลเลยไม่ด่างอะครับ
ก็ทำเพื่อให้มันถูกเฉยๆแต่ด่างไงถ้าพระโสดาไม่ให้ศีลด่างเลยไงนี่ท่านทำให้ด่างไง
ตรง อ๋อครับ ครับ
ท่านทำให้ด่าง
ครับอ๋อก็จงจงจงใจทำให้ด่างอย่างนี้นะหรือว่าเหมือนกับมันหรือว่ามันมีเหตุการณ์ให้ด่างอะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง มีเหตุให้ท่านด่างเองท่านท่านท่านเป็นไปเองเป็นดื้อๆ
ครับ ครับผมครับ
ขำๆเหมือนคนขำเหมือนคนตลก
ครับผมเข้า
จ้ะ
เข้าเข้าเข้าใจครับเนี่ยอันนี้ตรงนี้ผม
แต่น่ารักน่ารักมีแต่ดีๆไม่ไม่เอาของใครมีแต่ให้ให้มีแต่ให้นะ
ครับผมครับแต่ว่าเหมือนกับแค่แค่มีมีด่างบ้างอะไรเพื่อเพื่อไม่ให้เป็น
แล้ว เออใช่
เหมือนครับแล้วแล้วแล้วแบบนี้ผมผมถามนิดนึงแล้วถ้าสมมติพระแบบมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะแต่ว่าจะจะไปด่างตรงศีลห้าเนี่ยใช่ไหมครับก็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 ไม่ขึ้นโสดาถูกไหม
อืม ถูกต้องแม้แต่พระก็เป็นพระโสดาไม่ได้อะ
ครับแต่ว่าถ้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 ามีศีลห้าครบแต่ว่าศีลศีลตรงพระอื่นอย่างอย่างสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างอย่างอื่นเนี่ยก็คือ อ่าพลาดไปบ้างแต่ก็ก็เป็นพระโสดาได้ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะถูก
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าห้านี่ต้องต้องเป็นเป็นพื้นฐานของของการหลุดพ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มันคือเป็นพระก็ไม่ได้มันแยกว่าเออพระเนี่ยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ท่านทำข้อเว้นข้อวัดได้แน่นหนาอยู่ห้าข้อท่านก็ได้อยู่ดีได้พระโสดาอยู่ดี
อ๋อครับ ครับ ครับผมครับ
จ้ะเพราะว่าศรัทธามีครบไหมล่ะครบเพราะว่าท่านเชื่อบาปมีจริงบุญมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงท่านไม่สงสัยลังเลในคำสอนไม่สงสัยในเรื่องว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปท่านไม่มีความสงสัยลังเลเหลือเลยเนี่ยท่านก็ได้พระโสดาแล้วอันนี้
ครับ
นี่ท่านก็ท่านจะทำอะไรให้มันเหมือนกับมาช่วยอย่างเดียวเหมือนกับมาช่วยมนุษย์โลกอย่างเดียว
ครับผม
คำว่าสร้างบารมีคือมาช่วยมนุษย์โลกให้ให้ให้มึงให้พวกมึงสุขสบายอันไหนมึงทุกข์มากูแก้ได้กูบอกมึงไง ก็เหมือนน้ำมนต์หนูเนี่ย
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะน้ำมนต์ท่านอ่ะ กูกูใส่พลังไว้อ่ะกูบอกไว้อ่ะให้ช่วยมนุษย์น่ะ เนี่ยแล้วแต่ท่านมาสร้างบุญ สร้างบุญกับมนุษย์ไว้เยอะๆท่านก็มีบุญมีบุญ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 เนี่ย แล้วเราแต่ว่าพระโสดานี่เรียกเอ้ยพระพระอะไรพระ พระที่ท่านจะมาเป็นพระเจ้าเนี่ยเรียกว่าบารมีบารมีเรียกว่าบารมี จ้ะ
ครับครับ
ว่า
ผมผมยังแค่ผมแค่ผมยังคิดเล่นๆอยู่เลยนะแบบขนาดน้ำมนต์น้ำมนต์นี่ยังศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ถ้าโดนถ้าโดนพระโพธิสัตว์ตบหัวเนี่ยมันจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนครับ
อ่า
<chuckles> ประมาณนั้นครับผม
ก็ จ้ะ
ครับ
จ้ะพระโพธิสัตว์ท่าน
เหมือนกับตบ ตบแบบเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับเคเคกันนะครับผมครับ อ่าครับหมายหมายถึงนะครับครับ
เออเออ เป็นยังไงป่ะนี้เขาก็ใช่ไหมล่ะว่าเออโลกใบนี้ มันเป็นโลกสมมุติอ่ะเพราะจิตเราเป็นสมมุติอ่ะเพราะนี้ท่านมาพระพุทธเจ้ามาค้นเจอว่า
ครับ
มันไม่มีทางแก้มันเลยนอกจากพามันหนีจากสมมุติก็หลุดเข้าสู่นิพพานมันมีที่แดนดินแดนนิพพานก็อยู่นอกโลกท่านก็ว่าอย่างนี้แม่หนู
ครับ
จ้ะแล้วทีนี้พิสูจน์ได้ยังไงตอนที่ยังไม่ไปนิพพานพิสูจน์ได้จากการ
ครับผม
ว่าเรา เป็นสมุจเฉทประหารไหมไม่โกรธแน่ไหมไม่หลงแน่ไหมไม่ทิฏฐิแน่นะไม่เบียดเบียนแน่นะแล้วก็ไม่เอาของใครแน่นะมีแต่เป็นผู้ให้แน่นะน่ะนะ จ้ะ
ครับผม
เราไม่อิจฉาอิษยาไม่มีตัวมีตนไม่มีเขามีเรามองทุกคนเป็นเสมอภาคมองคนค่าของคนเท่ากันหมดมองเมตตาไปหมดมึงจะเลวร้าย สาสาสาหัสสากันกูก็ไม่กูก็ไม่กล้าโกรธมึงเพราะกูโกรธไม่ได้เพราะเพราะว่ากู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 จะกูจะเป็นผู้หลุดพ้น กูก็ว่าทำไมท่านโกรธไม่ได้ก็ท่านรู้แล้วว่าโกรธทำไมก็มันเป็นกิเลสโกรธมันไม่ได้อะมันเป็นกิเลสมันอะมันมันเป็นด้วยกิเลสของมันอะแล้วมันไม่ได้เป็นด้วยตัวของมันเองแต่ถ้ามันรู้มันก็จะไม่เป็นแน่เพราะฉะนั้นท่านก็เลยโกรธไม่ได้ท่านไม่โกรธเองด้วยด้วยด้วยความรู้ของท่านนั่นแหละ ท่านเพราะเพราะเพราะผู้ที่จะหลุดพ้นน่ะท่านไม่ท่านไม่โกรธอยู่แล้วเพราะท่านโกรธไปก็ไม่หลุดเนี่ยบางทีมันทำให้หน้าโกรธนะมันทำให้หน้าด่าหน้าว่าหน้านั่นแต่พอท่านได้สติท่านก็นึกได้อ๋อถ้ามันรู้มันก็มันก็มันมันก็ไม่มันก็คนเสมอกันกับกูแล้วสิอย่างนี้มันก็เป็นพระ
ครับผมครับ
มันก็เป็นพระผู้ผู้สะอาดจิตสะอาดมันก็ฟอกจิตเหมือนกูแล้วสิเพราะนั้นท่านก็เลยโกรธไม่ได้แต่ท่านด่านะบัดนี้ด่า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 เนี่ยท่านด่าเพื่อให้ได้ดีที่อย่างนี้ แต่ไม่ได้ด่าเพื่ออาฆาตพยาบาทไม่ได้ด่าเพื่อจะเพื่อจะเอาเป็นเอาตายด่าเพื่อเป็นเรียกว่าเอาเรื่องเอาราวนะด่ากิเลสมันนี่ท่านเรียกว่าด่ากิเลสท่านด่ากิเลสด่าให้มึงดี นี่พระนี่หมายถึงพระผู้ท่านหลุดดินี่ ท่านถึงด่าเก่งไง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วครับยาย
เออ
เอ่อพูดถึง ยายฮะผมวันก่อนผมผมนึกขึ้นได้ตอนแต่ว่าผมลืมไปแล้วนะแต่ว่าเหมือนกับตอนปี หลายวันก่อนมั้งผมนั่งสมาธิใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับนั่งคิดก็ทำทำเพลินๆไปแล้วอยู่ดีก็เหมือนกับมันก็น่ะมันก็คิดขึ้นมาเหมือนกับประมาณว่าเอ่อถามขึ้นมาใช่ไหมครับ เออนิพนิพพานเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับประมาณว่า เออขอแบบขอเห็นได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่ดีมันก็คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับประมาณว่าก็ เหมือนกับผมเหมือนกับก็นั่งพิจารณาตั้งแต่ว่าเหมือนกับโลกเป็นยังไงข้างล่างสุดเป็นข้างล่างสุดเป็นยังไงข้างบนสุดเป็นยังไงใช่ไหมครับใช่ไหมฮะก็คือข้างล่างสุดก็เหมือนกับนึกอะไรก็ไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับนึกอะไรก็แบบเหมือนกับไม่ได้นึกอะไรก็เหมือนทรมานไปหมดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะข้างบนสุดก็คือนึกอะไรก็ได้ไม่ไม่ต้องนึกยังได้เลยถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยพอนิพพานใช่ไหมผมเหมือนกับพอพอถามอย่างนั้นไปเขาเหมือนกับก็ได้ยินมาบอกบอกว่า ไอ้ไอ้ไอ้ของที่มันไม่ไม่ไม่มีในสาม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 โลกนี่แหละแบบก็คือนิพพานก็คือเหมือนกับประมาณแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นภาพนะแต่ว่าในนั้นก็เห็นก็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 เหมือนกับเห็นอยู่แค่เหมือนกับเห็นเห็นได้ยินอยู่แค่นั้นนะครับ ก็เลยมันก็เลยติดติดอยู่ตรงนี้ครับ ครับนิพพานเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ครับ
ยายก็ว่าไปตาม ความเข้าใจนะ
ครับ
นิพพานก็เราไม่มีทุกข์แม้แต่หยดเดียวนั่นเองค่ะ
ครับ
แค่นั้นเองว่าเราตรวจใจเรามีทุกข์มีไหมทุกข์ยังหลงเหลืออยู่ไหมเรียกว่าสมุทัยนั่นแหละ ภาษาภาษาพระพุทธเจ้าเรียกสมุทัย
ครับ
เราไม่มีเราไม่มีสมุทัยหลงเหลือเลยเกลี้ยงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยวางเกลี้ยงไหม นะแล้วก็อยู่ตรงกลางเกลี้ยงไหม
ครับ ครับ
สุขก็ไม่ยินดีทุกข์ก็ไม่ยินร้ายอย่างนี้ไหม
ครับ
มันก็เข้าหลักที่ท่านบอกว่ามัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางก็เท่ากับว่า
ครับ ครับ
นิพพาน ท่านถึงได้เรียกว่านิพพานยังยังเสวยยังมีชีวิตอยู่ท่านมีชื่อว่าสอุปานิเสสนิพพานนะ
ครับ ครับผมครับทีเนี้ยก็คือ
นั่นแหละที่ว่าได้นิพพานตั้งแต่ยังยังไม่ตายยังแต่จิตยังอยู่ในร่างมนุษย์อยู่แต่ถึงได้มีชื่อที่ว่าเมื่อกี้นะ
ครับ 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 ครับผมก็คืออันนั้นน่ะคือสคือผมอันนี้ผมผมก็เหมือนกับแยกว่าเหมือนกับอันนั้นก็คือสภาพของจิตใช่ไหมครับที่เป็นที่เข้าถึงถึงนิพพานแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับแล้วแล้วแล้วไอ้คำว่าแดนนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไงนะก็แบบจะมีความจินตมันก็มีความสงสัยอะไรอย่างนั้นนะครับ
ก็รู้แต่ว่าอยู่เนาะ
ครับเพราะว่า
แดนนิพพานเป็นลักษณะยังไงเป็นเป็นรูปร่างยังไงอย่างนั้นเหรอคะ
อย่าง ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแดนสวรรค์ก็จะมีรูปร่างอย่างนี้แดนนรกก็จะมีรูปร่างอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันยังเหมือนกับประมาณว่าพอเหมือนกับพอเห็นภาพอะใช่ไหมครับแต่พอพูดถึงแดนนิพพานเนี่ยผมเห็นเป็นแบบขาวๆโล่งๆไม่มีอะไรแล้วก็แบบเหมือนกับประมาณบอกแล้วก็ได้ยินแค่คำบอกว่าไม่ไอไอไอของไอสามไอไอของที่เหมือนกับ ไอที่แบบสามแดนไม่มีอะครับประมาณนั้นนะครับ ครับเป็นแบบเป็นเป็นแบบสีขาวๆเหมือนกับไม่มีอะไรเลยแล้วก็เหมือนกับประมาณบอกได้ยินแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตอนหลังหลังจากนั้นผมก็พอพอพอพิจารณาอย่างนั้นเสร็จปุ๊บผมก็หลับไปเลยครับ
อ่า
ครับ ครับแล้วมันมันก็เลยทำให้ผมจำไม่ได้ครับเพิ่งมาจำได้เมื่อกี้ ครับ
หนูจะหนูจะไปเห็นนิพพานจริงทั้งนิมิตก็ยังไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าจิตเรายังสกปรกอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูเห็นก็มันก็
ครับ
จิตมันก็จินตนาการไปก็ได้ค่ะ จ้ะ
ครับผม
เรียกจินตนาการไปปรุงไปก็ได้ แต่ก็ยังเรียกว่าปรุงดี แต่ถ้าถามว่าเป็นรูปร่างยังไง ยายก็คิดว่ายายคิดเอาเองเหมือนกันนะ คิดคิดเขาคิดไปตามความเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าคำว่านิพพานมันก็ มันก็เป็นภาพที่เราไม่สามารถเห็นได้ ก็มีที่อยู่มีวิมานเหมือนกัน ที่มีเนรมิตขึ้นแบบเดียวก็ได้อย่างนี้ค่ะ
ครับ
นะก็คิดดูที่ท่านเล็งลงมาเห็นพวกเราหมด แล้วท่านจะแปลงกายมาหาพวกเราได้ทุกเวลา อ่ะไม่งั้นหนูฝันเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ยังไงล่ะก็นั่นแหละท่านจะลงมาหาเราก็ได้ อ่ะเพราะนั้นเราจะหลุดเขาเคยได้ยินประตูนิพพานเล็กจนเส้นผมหนึ่งเส้นผ่าสามเส้น แล้วเอาไปแหย่ประตูนิพพานเพื่อจะไป เส้นผมแบ่งสามแล้วยังยังเข้าไม่ได้ประตูนิพพาน ก็สรุปแล้วผู้ที่จะไปนิพพานจิตต้องสะอาดไหมล่ะ จ้ะ
ครับ
สะอาดจนเป็นอนัตตาเหนืออนัตตายายรู้แต่ว่าเหนืออนัตตา
ครับ
เข้าใจไหมครับปัจจุบันนี้มนุษย์เนี่ยมันเป็นอนัตตานะถ้าตายไป ตายไปเป็นอนัตตานะเพราะว่าไม่มีแต่เงา วิญญาณเราเป็นอนัตตาเป็นเงา เราเห็นเป็นเงาอยู่เป็นเป็นเงาแต่ว่านิพพานนี้แม้แต่เงาก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ไม่ไม่เห็นภาพเงาเลยมันเหนืออนัตตา ก็ความรู้ก็เหมือนกันเหนือเหนือเหนือมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงอย่างนี้นะ
ครับ
รู้ในสิ่งที่คนไม่รู้รู้ในสิ่งคนไม่รู้เห็นในสิ่งคนไม่เห็นเข้าใจในสิ่งที่คนไม่เข้าใจแล้วก็เอ่อรู้นั่นแหละค่ะเสวยในสิ่งที่คนเขาไม่ได้เสวยจะจะว่าไงบานี้นี่แหละคือนิพพานนองนั้นละจ้ะ อ่า แล้วพูดในสิ่งที่คนเขาไม่มีไม่มีอ่าอุปมาอุปไมยให้เขาเห็นในสามโลกเลยไม่มีค่ะ นี่ยายก็ฟังมานะ <laughs> ยายฟังมายายก็เป็นสมบัติของยายไปว่ายายยายก็ไม่ลืมหนูไม่คิดว่าจะมีผู้ถามมาขนาดนี้ด้วย จ้ะยายก็เห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ละจ้ะว่าเพราะว่า อ่ามันเป็นโลกของ ของทิพย์ไปอ่ะมันมันทิพย์มันอมตะ ท่านจะ
เหมือน
ท่านจะเกิดอะไรก็ท่านต้องการอาสนะก็อาสนะก็เกิดขึ้นมาเลยอย่างนี้นะท่านต้องการ
ครับผม
ศาลาศาลาก็เกิดอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ครับ